จาก FC สู่ครอบครัวนะครับ สวัสดีครับคุณโปรครับ คุณโปรดูติดตามมานานยังครับ
นานแล้วครับ
นานในช่อง TikTok เหรอ
ใช่ครับ
ก็ติดตามมานานนะครับ ก็พูดเลยว่าดูไลฟ์สดเกือบทุกไลฟ์เลย ไม่ว่าตอนเช้าหรือตอนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ดูกับทุกไลฟ์เลยนะ แล้วก็เขาเรียกว่าจาก FC แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวมาริโอนะครับอ่ะโอเค
ครับ
ทำไมถึงชอบตัว Toyota Yaris คันนี้ครับ
สวยดีครับ
สวยดีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำเรื่องทำราวอะไรกันตั้งแต่วันไหนเนี่ย
หลายวันแล้ว
วันไหนแล้ววันแล้วก็วันอาทิตย์ก็เข้ามา
อาทิตย์พ่อแม่เข้ามาทำสัญญาครับ
ทำเอกสาร พ่อกับแม่ ทำสัญญานะครับ ซื้อเงินสดนะ ซื้อเงินสดก็จำนวนเงิน 240,000 เนาะลดจากราคาหน้าร้านไปประมาณ
ครับ
2-3 หมื่น นะครับ แล้วก็คันนี้ได้รับประกันเท่าไหร่เอ่ย
10 ปีครับ
10 ปีนะครับอ่ะโอเคนะครับ มีอะไรฝากกับเพื่อนๆไหม
ใครอยากได้รถสวยๆมาที่คลองเจ็ดลำลูกกาครับ
ครับผม
ไปทางมีนบุรีครับ
ก็มาเขาเรียกว่าเส้นนิมิตใหม่นะครับ แถวมีนบุรีก็คือเส้นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเราอยู่แบบเหนือๆนิดนึง
ครับ
นะ โอเคแล้ว ทำอาชีพอะไร
รอไปทำงานครับ
รอไปทำงานนะครับ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคนะครับเขาเรียกว่าเป็นรถคันแรกเหมือนกันนะ รถคันแรกก็หาเลือกแบรนด์ที่เป็นโตโยต้าตอบโจทย์กับตัวเองนะครับ ประหยัดน้ำมันโครงสร้างเบานะครับแล้วเป็นรถอีโคคาร์ด้วยนะครับโอเคมากๆเลยนะโอเคหากใครสนใจนะครับ อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้นะครับคลิปหน้าผมจะไปส่งรถที่ไหนนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมบ๊ายบายเจอกัน ขอบคุณครับ